กราบสวัสดีครับผมวันนี้ผมจะพาไปดู Add-on Construction พัดๆกันนะครับผมจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลย ก่อนจะไปเริ่มกันยังไงฝากกดติดตามช่องกันไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็กราบขอบพระคุณผู้สนับสนุนช่องทุกท่านด้วยนะครับพอเราเริ่มมาแล้วเขาจะมีสมุด guidebook มาให้เราเล่มหนึ่งอะนี่หน้าตาสมุด เป็นวิธีการ craft ของค่อนข้างจะละเอียดอยู่นะ แล้วก็ add-on ตัวนี้ใช้ของค่อนข้างจะเยอะเลยฮะ ดูดิ คือรถคันหนึ่งใช้ของเยอะมากอะ ไปเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าฮะ เริ่มจากการ craft โต๊ะ craft ของ add-on ตัวนี้ก่อนนะครับผม คือ add-on ตัวนี้เขาจะมีโต๊ะ craft เฉพาะของเขาเลยนะ อยู่หน้าไหนแล้วเนี่ยอ๋ออยู่หน้าแรกเลยฮะ โอเค นี่คือโต๊ะ craft ของเขานะ สามารถทุบได้ อ๋อ มันเป็นบล็อก โอเค ตอนแรกผมคิดว่ามันจะเป็นในนี่สิ่งมีชีวิตสิอีกฮะ โอเคฮะ มันยังเป็นบล็อกอยู่ และก็ต่อไปจะเป็นถังน้ำมันนะฮะ นี่วิธีการ craft ถังน้ำมันไม่ยากฮะ ใช้ถ่านหิน แล้วก็ทองแดง วาง craft อย่างนี้ได้เลยฮะ สูตร craft สามารถดูได้ผ่านไอ้โต๊ะ craft ของเขาเลยนะ ประมาณนี้ แล้วก็นี่คือหน้าตาถังน้ำมันฮะ แล้วก็ต่อไปจะเป็นนี่ฮะ เป็นน้ำมัน เราสามารถใช้ถังเนี่ยแหละ ถังเมื่อกี้นี้เลยฮะ มา craft เป็นน้ำมันได้ เห็นไหม craft เป็นน้ำมันได้6แกลลอนนะ โอเค แล้วก็ต่อไป เราก็เอาน้ำมันแกลลอนเนี่ย มา craft รวมกันเพื่อให้ได้เป็นนี่ฮะ พลังงาน อันเนี้ยผมไม่เข้าใจเหมือนกันนะ ว่า add-on ตัวนี้เขาจะแยกเป็นพลังงานกับน้ำมันแยกกันทำไมฮะ คือมันไม่ใช่เติมของใครของมันนะ แต่เวลาเราเติมน้ำมันใส่รถอะ เราต้องเติมทั้งสองอันนี้คู่กันเลยนะครับผมก็ไม่รู้ทำไมเขาทำอย่างนั้นเหมือนกัน ไปกันต่อ ต่อไปจะเป็นกุญแจนะฮะ นี่กุญแจ กุญแจจะใช้แท่งเหล็ก2แท่งแล้วก็แท่งไม้ จริงๆผมอยากให้เขาเปลี่ยนเป็นทองแดงมากกว่านะ ทำไมถึงเขาถึงใช้กุญแจเป็นเหล็กก็ไม่รู้นะ ก็อ่ะตามนั้นแล้วกัน แล้วก็ต่อไปจะเป็น โอ้ อันนี้เป็นเหมือนไอ้นี่ฮะ อะไหล่ชิ้นส่วนรถนะ โอเค นี่ฮะ ชิ้นแรก แล้วก็ชิ้นที่2เหมือนเป็นแขนจับ เนี่ยใช้ของค่อนข้างเยอะเลย คือครับรถคันหนึ่งเนี่ยใช้ของเยอะมาก แล้วก็ต่อไปจะเป็นเหมือนตัวน้ำมัน เหมือนเป็นแท้งเก็บน้ำมันนะ โอเค ไปกันต่อ ต่อไปจะเป็น control อ๋อ เหมือนไอ้นี่ฮะ เหมือนตัวควบคุมรถ โอเค ดูดิใช้ของเยอะปะ <laughs> ดู อันนี้คือยังไม่ได้รถคันหนึ่งเลยนะ โอเค ไปกันต่อ ต่อไปเป็นเหมือนสวิตช์ฮะ อ่ะ ไป อันนี้คือล้อ ใช้หนังกับแท่งเหล็ก คือใช้เหล็กเยอะมากเลยอ่ะ ผมอยากให้เขาใช้เป็นไอ้นี่มากกว่านะ อยากให้เขาใช้เป็นแบบพวกทองแดงมากกว่า นี่ฮะ และก็ต่อไปเป็นเฟรม โหของเยอะมาก และก็ต่อไปอันนี้คืออะไร คาบิดคืออะไรครับเนี่ย โอเคนี่ฮะ แล้วก็จะได้ของที่ใช้ craft รถทั้งหมดแล้วดูที่ของเยอะปะ คือกว่าจะได้รถคันนึงอ่ะคือใช้อุปกรณ์เยอะมาก เนี่ยดูดิ โหดร้ายมากอ่ะและก็ต้องมีกุญแจด้วยนะครับผมไม่มีกุญแจขับไม่ได้นะอันนี้ผมบอกไว้ก่อน แล้วก็ต่อมาคืออันนี้ฮะ remove คือเวลาเราวางรถไปแล้วเราไม่สามารถทุบทิ้งได้นะเราต้องใช้ไอเทมนี้ในการลบรถนะฮะ วิธีการ craft ก็ตามนี้ให้เรา craft มาไว้ก่อนเลยเพราะต้องได้ใช้แน่ๆฮะอันเนี้ยโอเคแล้วก็ต่อไปอันนี้คือ ที่เปลี่ยนสีนะฮะจะใช้เป็นแป้งกับแท่งไม้ โอเคดูดิ กว่าจะได้รถคันหนึ่งมาวางให้ดูก่อน นี่ครับคือปกติเราจะทุบไม่ได้เห็นไหมเราจะทุบอะไรไม่ได้เลยนะฮะ ขึ้นไปได้แต่ก็ยังขี่ไม่ได้ขึ้น ขึ้นขึ้น อ๋อคือเหมือนเขาก็บังคับให้เราใส่กุญแจก่อนหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวผมทุบรถออกให้ดูก่อนนะ วิธีการทุบรถก็คือต่อยไปเลยฮะนี่เห็นไหม ทีเดียวหายเลยแต่เราก็ต้องใช้เครื่องมือนี้ไง แล้วก็วิธีการขี่ก็คือให้เราเอากุญแจใส่ ตอนเอากุญแจใส่ก็เหมือนกันกดต่อยนะกดต่อย อุ้ยกุญแจหาย นี่ฮะเห็นไหม กดต่อยเท่านี้ก็จะเป็นการสตาร์ทรถแล้วฮะ นี่แล้วก็ขึ้นได้แต่ยังขี่ไม่ได้นะฮะต้องเอาน้ำมันเติมก่อน นี่ฮะน้ำมันเติมแล้วก็เอาเชื้อเพลิงเติมต้องเติมคู่กันอย่างนี้ฮะ เราถึงจะขี่ได้เห็นไหม แล้วก็รถคันนี้ รถคันนี้ความสามารถก็คือมันมีเครนเห็นเครนใช่ไหมฮะ เราสามารถขึ้นมาข้างหลังนี้ได้ ขึ้นข้างหลังได้หรือเปล่าอะ โอเคนี่ขึ้นข้างหลังปะหรือมันข้างหน้าเนี่ย โอเคเราดูยังไงอะแล้วเราจะใช้เครนยังไงล่ะทีเนี้ย อ๋อนี่เหมือนมีไอเทมโผล่ขึ้นมาชิ้นหนึ่งคือไอเทมอะไรฮะเนี่ย แป๊บหนึ่งนะ เอ๋ กดต่อยเหรอ อ๋อมันเป็นไอเทมที่ใช้สลับหน้าหลังนะฮะคือตอนนี้เราเปลี่ยนมาเป็นข้างหลังแล้ววิธีการใช้ไอเคนนี้ก็คือให้เรากดก้มหน้า มันจะทุบบล็อกนี่เห็นไหมเห็นนี่เห็นบล็อกข้างล่างไหมฮะ หายไปเลย เป็นรูโบเลยฮะ นี่ฮะ ประมาณนี้ แล้วก็เอ้ย โอ้เผลอตกลงมาเผลอตกลงมาแป๊บนึงเดี๋ยวผมขอปีนขึ้นไปก่อนนี่ฮะมันทุบเป็นทางอย่างนี้เลยนะ คือเราต้องขยับเห็นไหมเราขยับขึ้นลูกตุ้มมันก็ขึ้นไปข้างบนเราขยับลงลูกตุ้มมันก็ลงไปข้างล่างอย่างเงี้ย นี่ฮะแล้วก็เดี๋ยวผมลงไปให้ดูชัดๆกัน เนี่ยดูมันขุดดิ เละเทะมาก คือผมมองว่ามันใช้ยากอะใช้ยากมากๆ คือใช้ยากจริงนะเพราะว่ามันควบคุมแบบลำบากเรามองไม่เห็นข้างหน้าเลยฮะ แล้วก็ผมลืมให้ดูวิธีเปลี่ยนสีฮะวิธีเปลี่ยนสีก็คือกดต่อยฮะ นี่ฮะ กดต่อยแล้วก็มันจะเปลี่ยนสีอย่างนี้เลย และก็ต่อไปจะเป็นรถยกโหลดนะฮะ ไปเดี๋ยวพาไปดูกัน แล้วก็กุญแจเนี่ยกุญแจเราสามารถใส่ไปแล้วเราสามารถถอดเอาออกได้นะเผื่อใครสงสัยว่าเอ้ยถอดยังไงอ่ะ นี่ฮะกดหมอบแล้วก็ต่อยไป นี่ฮะพอใส่ไปแล้วกดหมอบแล้วก็ต่อยไปมันจะเป็นการถอดออกเห็นไหม ประมาณนี้แล้วก็เติมน้ำมันแป๊บ โอเค รถอันนี้ยกม้าได้ไหมอ่ะ อ๋อยกม้าหรือพวกแบบม็อบไม่ได้นะเสียดายมากยกม็อบไม่ได้ คือรถอันนี้เหมือนจะยกได้แค่ของใน add-on ของเขาอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูอีกทีหนึ่งตอนท้ายๆแล้วกันนะและก็ต่อไปจะเป็นรถบรรทุกปูนซีเมนต์นะจริงๆมันเป็นรถโม่ปูนอ่ะนี่ฮะเดี๋ยวให้ดูนี่ฮะมันเป็นรถโม่ปูนอย่างเงี้ย เดี๋ยวพาไปดูวิธีการทำงานนะเดี๋ยวขอใส่กุญแจก่อนโอเคแล้วก็ใส่น้ำมัน วิธีการทำงานก็คือ นี่ฮะเดี๋ยวมันจะมีปูนโผล่มาตรงนี้เรื่อยๆเลยฮะเป็นซีเมนต์เดี๋ยวผมให้ดูนะ มันจะได้ก็ต่อเมื่อเราอยู่บนรถเท่านั้นนะฮะ ผมลองลงไปจากรถแล้วมันไม่ทำงาน แต่ถ้าเราอยู่บนรถเนี่ยมันจะได้ซีเมนต์เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆฮะเดี๋ยวคอยดูนะ เห็นไหม มันจะได้เพิ่มขึ้นมาแบบเรื่อยๆเลยฮะคือเราอยู่บนรถนานเท่าไหร่มันก็ได้เพิ่มขึ้นไปเท่านั้นอ่ะเห็นปะ แต่พอเราลงปุ๊บเดี๋ยวผมลงจากรถให้ดูนะพอเราลงจากรถปุ๊บมันจะหยุดทำงานฮะไอ้ตู้โม่ข้างหลังเนี่ย ก็คือมันจะทำงานแค่ตอนเราอยู่บนรถเท่านั้นแอบเสียดายมากเลย และก็ต่อไปเมื่อเราได้ซีเมนต์มาแล้วฮะให้เราเก็บซีเมนต์ให้ครบ9อันนะแล้วเราเอามาวางไว้ในบล็อกนี้นี่ มันจะได้เป็นนี่ฮะมันจะเป็นถุงซีเมนต์อารมณ์แบบเป็นถุงซีเมนต์พอเราได้เป็นถุงซีเมนต์มาแล้วให้เรา ไป craft โซล่าฮะเป็นแผงโซล่าเซลล์ อยู่หน้าไหนอ่ะอ๋ออยู่หน้านี้อยู่หน้านี้โอเคแล้วก็ต่อไปเป็น เครื่องผลิตไฟฟ้า โอ้โหใช้เป็นบล็อก redstone ของค่อนข้างจะใช้เยอะเหมือนกันนะแต่ละอัน แล้วก็ต่อไปจะเป็นตู้โม่ฮะ ตู้ผสมปูน ประมาณนี้ วิธีการทำงานก็คือให้เราวางแผ่นโซล่าไป แล้วก็วางนี่ฮะ แล้วก็วาง ตัวโม่ฮะเห็นไหมมันจะทำงานเชื่อมกันหมดเลยฮะ แล้วเราก็เอาถุงปูนเนี่ยมาใส่ แล้วก็รอให้มันทำงานไปฮะ โอเคระหว่างรอให้มันทำงานเดี๋ยวผมพาไปดูรถคันอื่นรอฮะเพราะว่าไอ้ขั้นตอนนี้มันใช้เวลาค่อนข้างจะนานอยู่ฮะ รถคันต่อไปคือรถขนส่งขนาดใหญ่ฮะไปเราไปดูกัน นี่ฮะ โอ้โหใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่ม แล้วก็ใส่น้ำมัน นี่ครับ วิธีการใช้งานของรถคันนี้ก็คือ สมมติว่าเราเขาเรียกว่าไงอ่ะ ก่อนหน้านี้สมมติว่าเราไถหน้าดินไปแล้วใช่ไหมฮะ มันก็จะมีพวกเศษดินอะไรอย่างเงี้ยตกเกลื่อนใช่ไหม ไอ้รถคันนี้มันจะเก็บเศษดินได้นะฮะ แต่ มันเก็บพวกหินหยาบอย่างนี้ไม่ได้นะ นี่เดี๋ยวผมวางให้ดู ปึ๊บแล้วก็บล็อกไม้ก็ไม่ได้เหมือนกัน สมมุติว่าของในตัวเราเต็มเลยนะ สมมติว่าของในตัวเราเต็ม แป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมไปขี่ให้ดู ปึ๊บแล้วก็วิ่งเก็บตามทางไปเลย นี่ฮะสังเกตไหมฮะ ของอ่ะมันจะเด้งเข้าตัวเรามาแค่ หินหยาบกับนี่ฮะไม้แปรรูปใช่ไหมฮะ ส่วนไอ้ที่เหลือมันจะเข้าไปท้ายรถ มันจะเข้าไปท้ายรถเป็นบล็อกดินกับบล็อกทรายฮะ แต่ก็อย่างที่เห็นเลยฮะแอบเสียดายตรงที่ว่ามันเก็บหิน กับบล็อกอื่นๆไม่ได้ฮะ มันเก็บได้แค่นี้เลยหินมันเก็บได้แค่ดินกับทรายแค่นั้นเลยฮะแรกก็ต่อไปจะเป็นรถดัมนะฮะ อันนี้เอาไว้ทำลายบล็อกดินหรือบล็อกอะไรก็แล้วแต่ทั้งหลายแหละ มันสามารถทำลายได้หมดเลยฮะแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมใส่กุญแจใส่ ของเข้าไป ประมาณนี้ แล้วก็ขึ้นรถไปกดตัว E ปุ๊บมันจะเปิดคลังอย่างนี้ฮะให้เราใส่ของเข้าไปแล้วก็กด spacebar แล้วก็เปิดดูคลังใหม่ ของจะหายไปแล้วฮะ คิดซะว่าไอ้รถคันนี้มันคือรถทิ้งขยะแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวผมเอาของอย่างอื่นไปใส่ให้ดูด้วยอ่ะเดี๋ยวผมเอาของไปใส่ให้ดูเพิ่มฮะ จะได้เห็นกันชัดๆฮะ นี่ฮะแล้วก็เอาของใส่เข้าไปกด spacebar กด spacebar โอเคแล้วก็เปิดดูใหม่ของหายไปแล้วฮะ ดังนั้นผมมองว่าไอ้รถคันนี้มันคือรถขยะนี่แหละ <laughs> และก็ต่อไปจะเป็นรถขุดดินนะฮะจริงๆรถขุดดินน่ะกับรถเคนอันแรกนู้นน่ะอันแรกที่มันอยู่ตรงนู้นน่ะ นั่นน่ะ ผมว่าการทำงานมันคล้ายๆกันเลยฮะ แทบไม่ได้ต่างกันเลยนะในความรู้สึกผมอะ นี่ฮะเดี๋ยวผมให้ดูปึ๊บ อันนี้คือหน้าตารถที่ต่างกันมีแค่นี้เลย แล้วก็เดี๋ยวใส่น้ำมันแล้วก็นี่ฮะ วิธีการใช้งานก็คือนี่เห็นเราขยับหน้าจอไหมฮะเราขยับขึ้นมันก็ยกเครนขึ้นนะ นี่ขยับขึ้นก็ยกเครนขึ้นขยับลงก็ยกเครนลงเนี่ย ประมาณนี้แล้วก็นี่เมื่อเราเจาะลงไปเห็นไหมมันจะเจาะลงพื้นไปอย่างเงี้ย นี่มันจะเป็นประมาณนี้เห็นไหม แล้วมันก็ไม่ได้เก็บบล็อกดินให้เราด้วยนะคือเราก็ต้องมานั่งเก็บบล็อกดินเองอะไรอย่างเงี้ย ก็เนี่ยเห็นไหม ผมก็เลยมองว่าการทำงานอะคล้ายๆกับไอ้คันนู้นเลยฮะ แทบไม่ได้ต่างกันเลยฮะ ต่างกันแค่รูปแบบเท่านั้นเอง และก็ต่อไปจะเป็นรถปิกอัพฮะรถปิกอัพก็ไม่ได้มีอะไรมากเป็นรถกระบะเอาไว้ขนของนี่ฮะ นี่แล้วก็ใส่น้ำมัน แล้วก็หมอบไว้หลังรถนี่ เราสามารถ เปิดหลังรถได้ไหมนี่ เราสามารถเปิดหลังรถเพื่อ เก็บของได้ แล้วมันเก็บได้แบบเท่ากับหีบใบหนึ่งเลย ก็คือเหมือนหีบเคลื่อนที่เนี่ยนะฮะ นี่ก็ขับไปไหนมาไหนได้ รถก็ค่อนข้างจะเร็วอยู่นะ โอเค เป็นประมาณนี้ฮะสำหรับคันนี้ และก็ต่อไปจะเป็นรถบดถนนนะฮะ นี่จะพาไปดู รถบดถนนจะใช้คู่กับไอ้เครื่องโม่ปูนเมื่อกี้นี่แหละฮะ ก็คือพอเราได้บล็อกนี่ฮะบล็อกยางมะตอย ให้เราเอามาใส่รถนี่ฮะ เปิดแล้วก็กดใส่ไปอย่างนี้เลย มันจะหายไปเลยฮะ เพราะมันเข้าไปอยู่ในตัวรถแล้ว โอเค เดี๋ยวผมสตาร์ทรถให้ดู แล้วเมื่อเราขับรถมันจะทำงานทันทีเลยนะ นี่ฮะ เห็นไหมมันโรยไปอย่างนี้เลย มันโรยทันทีเลยฮะ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมขอหยิบเพิ่มก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยวยัดใส่รถ นี่ครับ หายไปเลยทันที วิธีการใช้งานก็คืออย่างที่ผมบอกขับปุ๊บใช้งานทันทีฮะ นี่ ประมาณนี้เป็นประมาณนี้ประมาณนี้เห็นไหม ก็คือมันเอาไว้บดถนนนี่แหละ แล้ว ก็มีเครื่องมืออีกชนิดหนึ่งก็คือเป็นเครื่องมือที่เป็น เขาเรียกว่าไงอ่ะไอ หัวขุดเอาไว้ขุดคอนกรีตฮะ เอาไว้ขุดยางมะตอยเนี่ยแหละ คือถ้าเราเอามือเปล่าขุดเนี่ยมันก็ขุดได้ฮะแต่มันช้าเห็นไหมแต่ถ้าเราเอาเครื่องมือนี้ปุ๊บคลิกทีเดียวหลุดเลยปุ๊บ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  ปุ๊บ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  ประมาณนี้ใช้กับอย่างอื่นไม่ได้นะนี่ ใช้ขุดบล็อกดินอะไรอย่างช้าเลยฮะคือมันใช้ขุดแค่ยางมะตอยเท่านั้นนะ และก็ต่อไปจะเป็นรถ loader นะฮะเป็นรถที่เอาไว้ใช้ไถหน้าดินอ่ะไปเดี๋ยวผมพาไปไถหน้าดินนี่ดู นี่หน้าตารถ เดี๋ยวผมขับไปดูคือผมแอบ ขัดใจ add-on ตัวนี้อย่างหนึ่งนะ คือเวลาเราขึ้นรถปุ๊บมันทำงานทันทีเลยฮะ แล้วเราถ้าเราแบบไม่อยากใช้งานอ่ะ มันก็เผลอไถไปด้วย เนี่ยคือผมไม่ได้กดอะไรเลยนะ อันนี้คือผมไม่ได้กดอะไรเลยนะอันนี้คือผมปล่อยเมาส์แล้วนะ เนี่ยเห็นอะไรไหมฮะ มันจะไถทุกอย่างที่อยู่ข้างหน้าหมดเลย ผมก็เลยมองว่าแบบถ้าสมมติว่าเราไม่อยากใช้อ่ะ เราอยากขับเข้าไปจอดใกล้ๆบ้าน แล้วเราดันเข้าใกล้เกินไปมันก็ไถบ้านเราอะ นึกภาพออกใช่ไหมฮะคือมันจะไถบ้านเราเลยฮะ ผมก็เลยมองว่าทำไมเขาไม่ทำให้เราแบบกดใช้ถึงจะทำงานอะไรอย่างเงี้ยอย่างไอ้ที่ไถถนนเมื่อกี้เนี้ยเห็นใช่ไหมฮะ ขับรถปุ๊บไถปั๊บกลายเป็นว่าถ้าผมไม่อยากไถมันก็เละ เนี่ยมันจะเละเทะเลยอะคือถ้าเราไม่อยากไถคือเราหยุดการทำงานไม่ได้ แล้วเราใส่เขาเรียกไงเราใส่ยางมะตอยไปแล้วมันก็เอาออกไม่ได้ด้วยนะก็คือมันก็ไปอยู่ในตัวรถอย่างนั้นเลย และก็รถคันสุดท้ายแล้วนะฮะรถคันนี้เจ๋งมากไม่ต้องใช้น้ำมัน <laughs> นี่ครับ รถคันนี้ การใช้งานก็คือไม่ใช่เรากดคลิกหรืออะไรอย่างนี้นะการทำงานก็คือให้เราเข้าไปที่ท้ายรถเนี่ยเห็นไหมมันจะใช้งานทันทีเลยฮะเอ้ยอันนี้ผมค่อนข้างชอบนะ <laughs> ดูดิผมว่าอันนี้เจ๋งสุดละ <laughs> เนี่ยแล้วเวลาเราถอยหลังออกเห็นไหมมันก็จะหยุด นี่ฮะถอยหลังออกปุ๊บมันก็จะหยุดเราต้องเข็นไปข้างหน้าแล้วก็นี่ค่อยๆไป รถมันจะเป็นประมาณนี้ฮะแล้วก็สามารถเก็บของได้5ช่อง นี่ฮะสามารถเก็บของได้5ช่องเราก็ยัดของไป5ช่อง ประมาณนี้ครับแล้วก็เข็นไปไหนมาไหนได้ นี่ และก็ต่อไปจะเป็นของที่ใช้เวลาลงเหมืองนะฮะก็คือ TNT นี่ครับ เราสามารถเอา TNT มาครับรวมกับแท่งไม้ได้ก็จะได้เป็นนี่ฮะเป็นสติ๊กเป็น TNT แบบ คุยอย่างนะฮะ แล้วก็ต่อไปจะเป็น TNT อีกแบบหนึ่งแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวพาไปดูทั้งสองแบบเลย อันนี้ผมมองว่าดีนะเอาไว้ใช้ลงเหมืองอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยปาปุ๊บก็ใช้งานทันทีเลยฮะเฮ้ยแต่มันไม่ทำลายบล็อกหินนั่นน่ะ ใช่ไหมแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวผมขอไปหยิบมาอีกอันหนึ่งโอเคลองใหม่ ไม่ทำลายบล็อกหินจริงด้วยเฮ้ย แอบเสียดายอะทำไมมันไม่ทำลายบล็อกหินเนี่ย และอันนี้ล่ะ อันนี้มันทำงานยังไงอะ ต้องจุดไหมอะ เอ๊ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรอะ คืออยู่ๆมันก็นึกระเบิดเองอย่างนี้เลยเหรอ งงอะ คือมันทำงานยังไงคะเนี่ย อ๋อ เหมือนเราจะต้องเดินเข้าไปสะกิดมันหน่อยนะ การทำงานงงมากเลยทำไมไม่มีขึ้น cooldown หรืออะไรผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ และก็สุดท้ายจะเป็นพวกบล็อกตกแต่งแล้วนะครับผมเป็นพวกของตกแต่งอะ สามารถเปิดดูสูตร craft ได้ตามนี้เลยซึ่งผมจะไม่ได้ craft ให้ดูนะฮะโอเคประมาณนี้ ไปเราไปดูกันแต่ละอัน นี่ฮะมีเป็นเหมือนห้องน้ำสาธารณะอ๋อเข้าไปนั่งได้ด้วยนะ ดูจากข้างนอกนี่ฮะมันเข้าไปนั่งได้นะ โอเค แล้วก็มีอะไรมีพาเลท มีโอ้เป็นเหมือนกล่องฮะ แล้วก็กล่อง พวกนี้เก็บของได้ไหมอ๋อเก็บของได้ โอเคเก็บของได้เก็บของได้หมดเลย ประมาณนี้แล้วพาเลทวางของได้ไหมพาเลทวางของไม่ได้นะฮะแล้วก็มีเป็นเหมือนบล็อกทองแดงคือมันเป็นของตกแต่งอ่ะอ๋ออันนี้ก็เก็บของได้นะ แล้วก็นี่ฮะ เป็นเหมือนของตกแต่งฮะแล้วก็นี่ฮะไอ้รถคันนี้ มันจะมาใช้ยกของพวกนี้แหละวิธีการยกก็คือกด spacebar มันยกห้องน้ำได้ไหม ยกห้องน้ำไม่ได้ยกพาเลทได้ไหม นี่ฮะ เห็นไหมเห็นไหมยกพาเลทได้ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมให้ดูจากข้างหน้าแล้วกัน นี่ฮะ อุ้ย มองยากอะ่ะ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมลงจากรถให้เห็นดีกว่า นี่ฮะ มันยกพาเลทได้ นี่เห็นไหม แล้วก็วางได้ กด spacebar อีกครั้งหนึ่งเห็นไหมมันจะเป็นการวาง และก็นี่พวกกล่อง วาง แล้วก็นี่กล่องนี้ได้ไหมกล่องนี้ก็ได้ อุ้ย กล่องหายไปกล่องหนึ่งนะ อ้าว ไอ้กล่องใหญ่เมื่อกี้นี้หายไปกลายเป็นพาเลทเฉยเลยฮะ โอเค งงเลย กลายเป็นพาเลทไปเฉยเลยฮะกล่อง และถามว่าทำไมเราต้องยกกล่องใช่ไหมฮะ คือถ้าสมมุติว่าเราทุบกล่อง แล้วเราเก็บของเข้าไปในกล่องแล้วใช่ไหม แล้วเราเผลอทุบกล่องของหายหมดนะฮะ เดี๋ยวผมเอาอันนี้ให้ดู ปึ๊บ แล้วผมทุบกล่องนะ เห็นไหมแปรงทาสีมันหาย เขาก็เลยให้ใช้ไอ้รถคันนี้ เพื่อมายกกล่อง ของมันจะได้ไม่หายฮะ และก็ต่อไปจะเป็นพวกป้ายจราจรนะฮะ นี่ป้ายจราจร ประมาณนี้เป็นป้ายยง ป้ายหยุด ป้ายสโล ป้ายห้ามเดิน เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ป้ายเตือน นี่ป้ายก็จะเป็นประมาณนี้ฮะ โอเคผมสำหรับ Add-on Construction ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมยังไงถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือคอมเมนต์กันไว้ที่ใต้คลิปก็ได้นะครับผม แล้วก็กราบขอบคุณผู้สนับสนุนช่องทุกท่านด้วยนะครับ ยังไงไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย